สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five วันนี้ผมก๊อฟ Catch five จะมาแนะนำเทคนิควิธีการตั้งค่าลดเสียงรบกวนใน Google Meet ที่เราควรรู้นะครับใครที่ใช้งาน Google Meet ในการประชุมการเรียนการสอนนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้งาน Google Meet เนี่ยเราพบปัญหาว่าไมค์เรานะครับมีการดูดเสียงรอบข้างเข้ามามีเสียงรบกวนนะครับในการพูดคุยเนี่ยจะทำให้คู่สนทนาเนี่ยฟังไม่ชัดนะครับเราสามารถไปเปิดฟังก์ชันในการช่วยลดเสียงรบกวนของ Google Meet ได้นะครับซึ่งขั้นตอนในการเปิดตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการตั้งค่าลดเสียงรบกวนใน Google Meet PC นะครับใครที่ใช้งานการประชุมผ่าน Google Meet PC นะครับแล้วพบปัญหาว่าเอ๊ะเวลาเราใช้งานเนี่ยไมค์ของเรานะครับจะมีเสียงรบกวนนะครับมีคนคู่สนทนาบ่นว่าเฮ้ยไมค์เนี่ยครับมีเสียงรบกวนนะครับทำให้ฟังไม่ชัดบ้างนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ครับเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟก็คือจะกดตัวอย่างให้ดูการประชุมก่อนนะครับกดไปที่การประชุมนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าการประชุมแล้วนะครับคราวนี้นะครับให้มาที่หัวข้อตรงจุดสามจุดตรงนี้ครับตัวเลือกเพิ่มเติมครับตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้นะนะครับกดเข้าไปครับ แล้วกดมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่า มาที่การตั้งค่าปุ๊บนะครับนะครับตรงนี้นะครับก็คือพี่ก๊อฟตั้งไว้แล้วนะครับก็คือการลดเสียงรบกวนนะครับตรงนี้กรองเสียงจากไมค์ไม่ใช่เสียงพูดออกนะครับตรงนี้นะครับใครที่ไม่เปิดนะครับให้เปิดตรงนี้นะครับจะช่วยป้องกันเสียงรบกวนได้นะครับอันนี้นะครับเราสามารถเปิดได้หรือปิดก็ได้นะครับกรณีที่สมมุติว่าต้องการมีเสียงบรรยากาศเสียงเพลงอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถมาปิดเปิดตรงนี้ได้นะครับนี่ขั้นตอนง่ายๆครับในการ ตั้งค่าลดเสียงรบกวนนะครับใครที่บางทีเนี่ยไม่เคยเข้ามาดูเลยว่าเอ๊ะ การตั้งค่าของเรานะครับถูกต้องหรือเปล่ามีการตั้งค่าลดเสียงรบกวนไว้หรือเปล่านะครับเราลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ